ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยม นะครับท่านผู้ชมจะมานำเสนออีกหนึ่งกาฝากนะครับผมเพิ่งได้มานะครับเป็นกาฝากลีลาวดี นะครับก็เป็นจุกเหมือนกับลังต่อนะครับท่านผู้ชม ก็เพิ่งได้ตัดมาในวันนี้นะครับ คือกาฝากลีลาวดี ถ้าถามว่าดีทางด้านไหนตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจ นะครับแต่ส่วนมากในสมัยคนโบราณนะครับเขาจะเอาต้นลีลาวดี ไปปลูกไว้นะครับเพื่อจะเอาดอกมาบูชา ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับคนที่เขานับถือ เกี่ยวกับผีฟ้านะครับไอตัวนี้ที่ผมได้ยินมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือตัวนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเป็น ก็เป็นกาฝากลีลาวดีที่เป็นจุกเหมือนเหมือนรังต่อ นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันไม่ได้เกิด จาก ต้นของเหมือนกับว่าของกิ่งลีลาวดี นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นก้านดอก ของ ของกิ่งลีลาวดี นะครับท่านผู้ชมคงจะเข้าใจ นะครับมันไม่ใช่ เป็นต้นกิ่งของต้นเขานะครับตัวนี้คือเป็น ดอกที่แตกออกมาจากต้นนะครับเพราะกิ่งตัวนี้จะเป็นดอก และจะเป็นลูกออกมานะครับตัวนี้ แต่กาฝากมันไป ติดตรงที่มันเป็นลูก ของยอดไอ้ตรงที่มันจะเป็น ยอดของลูกกาฝากนะครับมันไม่ได้ติดตามลำต้น นะครับท่านผู้ชม ก็สวยนะครับเป็นจุกกลมๆผมก็เพิ่งเคยเจอ นะครับแต่ก็เจอมา ก็สองสามต้นนะครับแต่มันก็เกิดตามต้น นะครับมันไม่ได้เกิดตามยอดดอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ผมก็ได้ตัดมา ก็ถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะครับแต่มันไม่ชัดนะครับท่านผู้ชมก็เลยเอามา ถ่ายใหม่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็อันนี้ก็เป็น กิ่งของดอก นะครับเขาก็จะแตกออกมาตามต้นของเขาแต่ก็เป็นกิ่งของดอก แต่ไม่ใช่ลำต้นของ ต้นลีลาวดีเลย นะครับแต่ก็นี่ก็เป็นกิ่งไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เล็กกว่า นิ้วมือผมสักนิดนะครับแต่ก็ออกจากต้นของ กิ่งลีลาวดี นะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนานแล้วนะครับเป็น สองสาม เดือนแล้วช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโควิดด้วย ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับผมก็เลย ได้มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ เผื่อมีคลิปอื่นใดผมจะเอามาลงเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ